นาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลา พอมาถึงจักรพันธ์ พัดเปิด ย้อนมา
แล้วจังหวะนี้ไปงัดกันครับเอเลียสกับอิฟสันครับ จังหวะนอกเกมกันนะครับคู่นี้ ดูจังหวะที่ไปเหนียวกันนะครับเอเลียสกับอิฟสันแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแต่ว่า จังหวะจะลุกเนี่ยครับไปงัดกันนะฮะ อิฟสันก็จะลุกเอเลียสก็ค่อมกันอยู่แล้วก็เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเนี่ยครับ เลยกลายเป็นนัวกันตรงนั้น คือจังหวะทั้ง